นะ
นี่อันนี้กล้วยสีเขียวไม่ใช่กล้วยเหลือง
เดี๋ยวจะ
อันนี้ไม่สุกอ่ะ
เออมันยังไม่สุกไงกล้วยเขียวมันยังไม่สุก
อ่า เห็นไหมเห็นเนอะเห็นเห็นเห็นผลกล้วยไหมลูก
เอาลง
ชี้ชี้ชี้ไหนใบกล้วย
นี่
ไหนใบกล้วยไหนใบกล้วย ไหนใบกล้วย
นี่ไง
เออไหนก
มีใบกล้วยใบกล้วยอันไหน แล้วมีลูกไหมคะ ลูกกล้วยอยู่ไหน โอเคอ่ะเดินไปทางนู้นสิ
ไหนใบตอง อันไหนอันไหนกล้วยอันไหนกล้วยอ่ะกล้วยชี้ดิอันไหนลูกกล้วย กล้วย
เห็นนะ
เห็นอะไร
เห็นใบ
เออใบแล้วอะไรอีก
นู่นน่ะ ต้น
ต้น
เอ้ยมีกล้วยอยู่ในใน
มีลูกไหมลูกมีลูกไหมอืม
เห็นไหมกล้วยอยู่ในยังไม่สุดเลย
อืม
กล้วย
หน่อกล้วย
อันไหนต้นกล้วย อันไหนใบกล้วย
ใบกล้วยอยู่ไหน
ใบกล้วย
โอเค
ครับ อันไหนผลกล้วยสุกแล้ว
กล้วย
อืมอ่าอันไหน อันไหน
หัวปี
อ่า
กล้วยสุก